คันนี้คือเจ้าตัว Honda Accord Hybrid คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ คันนี้มี story เรื่องเล่ามายาวนาน คือเป็นรถเก่าของเรา ที่มีลูกค้าเก่าของเรามาซื้อไปแล้ว แล้วลูกค้าเก่าก็เอามากลับกลับมาขายต่อ เพื่อเอารถคันใหม่ออกจากเต็นท์ไปค่ะ เขาเรียกได้ว่าเป็น double รถของเราเลยค่ะ เจ้าคันนี้และแน่นอน ยิ่งพิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะ ว่าเจ้าคันนี้นะเป็นรถยนต์ที่ใช้งานได้อย่างปกติ แล้วก็แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ กลับมาพบกับโบอีกแล้วกับที่นี่ที่เดิมค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์คาร์เซ็นเตอร์ แล้วแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ถ้ามาพบกับโบแบบนี้แล้วแล้วก็เราต้องมีรถยนต์นะคะที่พาทุกคนนะคะมาดูกันว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงค่ะ ต้อนรับนะคะปลายปีแบบนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เดือนตุลาคมแล้วค่ะทุกคน ใครกำลังมองหารถยนต์พลังงานทางเลือกค่ะ เอาไว้พาครอบครัวคุณไปสัมผัสอากาศหนาวๆในช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ แล้วแน่นอนค่ะ รถยนต์คันนั้นจะต้องเป็นรถยนต์ที่พาไปได้ทั้งครอบครัวสมรรถนะดีเยี่ยมและที่สำคัญประหยัดพลังงานด้วยค่ะ และจะเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเจ้ารถคันนี้เลยค่ะ คันนี้คือเจ้าตัว Honda Accord Hybrid คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ คันนี้มี story เรื่องเล่ามายาวนาน คือเป็นรถเก่าของเรา ที่มีลูกค้าเก่าของเรามาซื้อไปแล้ว แล้วลูกค้าเก่าก็เอามากลับกลับมาขายต่อ เพื่อเอารถคันใหม่ออกจากเต็นท์ไปค่ะ เขาเรียกได้ว่าเป็น double รถของเราเลยค่ะ เจ้าคันนี้และแน่นอน ยิ่งพิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะ ว่าเจ้าคันนี้นะเป็นรถยนต์ที่ใช้งานได้อย่างปกติ แล้วก็แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนค่ะ และแน่นอนค่ะ ด้วยรถยนต์พลังงานทางเลือกนะคะอย่างเจ้าตัว Accord Hybrid นะคันนี้เป็นตัว สองพันสิบสี่ ค่ะทุกคน แต่ก็สีขาวแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยทะเบียนสวยมากเลยนะ สามแปดเก้าแปด ใครที่เชื่อเชื่อในเลขมงคลบอกเลยคันนี้คือครบจบ และรูปลักษณ์หน้าตารูปโฉมก็เป็นเจ้าตลาดในบ้านเรานะคะอย่างแน่นอนเลยค่ะ และคันนี้จะยิ่งน่าใช้เป็นอย่างมากเลยทุกคน เพราะว่านอกจากเขาเป็นเทคโนโลยีไฮบริดแล้ว คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ การเดินทางไกลการใช้งานรถประจำวันสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของยางรถยนต์นั่นแหละค่ะ และที่ทุกคนเห็นติ่งๆแบบนี้แน่นอนค่ะนะอย่างเจ้า Accord Hybrid ตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของบริเวณนะคะ กล้องนะที่เป็นกล้องบริเวณฝั่งซ้าย ทุกคนลองสังเกตดูสิเวลาเราขับรถเนี่ยสังเกตไหมว่าฝั่งขวาเนี่ยเราจะมองเห็นเราชะโงกกระจกไปดูได้ เรามองกระจกข้างแล้วเราเห็นชัดกว่า แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยถ้ามองในมุมคนขับเนี่ยมันเห็นไม่ชัดใช่ไหมนี่มีกล้องให้แล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะมันก็จะเห็นบริเวณ body ด้านซ้ายทั้งหมดเลยค่ะนะป้องกันการขีดข่วนของล้อแม็กเพราะล้อแม็กที่เขามีให้คือเท่มากๆเลย และสำหรับด้านหลังนะคะ ทุกคนก็เป็นตามสไตล์ Accord Hybrid ค่ะนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นไฟออกสีฟ้าๆแบบนี้ เพื่อแสดงว่ารถคันนี้เป็นนะคะ Accord Hybrid นั่นเองค่ะ ก็ Honda เนี่ยนะคะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแหละนะที่อยู่คู่กับนะบ้านเรานะมายาวนาน คราวนี้เรามาดูในส่วนของบริเวณด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน นี่ก็ถูกออกแบบมานะคะ ให้ใช้งานได้นะคะ เขาเรียกว่าเก็บสัมภาระก็ได้นะ ถึงจะไม่ได้ลึกมาก แต่ก็มีในส่วนของความสูงที่ให้มาค่อนข้างกว้างขวางเหมือนกันค่ะนะนี่ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระนะคะ สัมภาระนะทุกคนนะ เอาไว้สำหรับใครคุณผู้ชายคนไหนที่แบบว่า เก็บของรองเท้าเหม็นอะไรต่างๆนะคะก็สามารถเก็บได้เลยนี่มี สอง ช่องให้คุณเลือกด้วยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะสำหรับเจ้า Accord Hybrid นะคะคันนี้นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญมาทางนี้ต่อเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่า หลายคนคงจะกังวลแหละในการเลือกซื้อรถมือสองว่ารถของคุณนั้นนะคะ มีโครงสร้างที่ชัวร์ขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวพามาแกะกันดูดูดิยางที่มันแน่นขนาดนี้มันแสดงว่ารถคันนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีการถูกแกะเลยยางขอบประตูดูดิคือแกะมาคือฝุ่นเข้าหน้าไปแล้วนะตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะแล้วเม็ดอาร์ก็เรียงตัวสวยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าลูกค้าเก่าเรา ออกไปแล้วกลับมาขายที่เราเอาคันใหม่ของเราออกไปก็แสดงว่านะคะ รถเราเนี่ยเขาจะมั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอนเลยนะคะอ่ะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันอ่ามาทางนี้เลยนะคะ ให้ดูอีกหนึ่งประตูแล้วกันนะคะ เห็นไหมทุกคนดูดิแกะปุ๊บนะฝุ่นกระจายเลยนะคะ คือมันไม่ค่อยถูกแกะจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้เราแกะบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลายางมันเสื่อมเนี่ยนะคะ มันเวลากลิ่นเกินหรือว่าเสียงเสริงเนี่ยนะคะ มันก็จะเข้าไปในรถได้ง่ายนะคะ พอสมควรเหมือนกันค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่าว่า Accord Hybrid คันนี้ใหม่ขนาดไหนแล้วลูกเล่นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เหมาะกับการซื้อของคุณไหมไปดูกันเลยค่ะ แล้วโบก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในค่ะของเจ้า Accord Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้กันแล้วค่ะทุกคน ด้านในไม่ทำให้ผิดหวังตามสไตล์ Accord หรูหราแน่นอนนะคะ มากับเบาะนะคู่หน้าที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็ปรับเอนได้แบบไฟฟ้าค่ะ และข้อดีของเจ้าคันนี้ทุกคนเซ็นเซอร์รอบคันมีให้แล้ว ระบบการลื่นไถลนะคะ แล้วก็เซตนะคะที่นั่งได้ถึง สองตำแหน่งเลยทีเดียวเชียวค่ะทุกคนสมมุติว่าวันนี้คุณใช้รถคันนี้กับแฟนคุณ คุณเซตเป็นตำแหน่งแรกนะคะ เป็นผู้นั่งประจำมันก็จะเซตให้คุณเรียบร้อยเลย คุณไม่ต้องมานั่งปรับกระจกข้างให้มันเสียเวลา หรือถ้าเกิดสมมติว่าแฟนคุณนะคะเป็นคนใช้รถนะคะมือที่สองหรือว่าใช้รองจากคุณ คุณก็เซตให้เขานะเป็นตำแหน่งที่สองคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาปรับกระจกข้างขึ้นลงอะไรต่างๆ คือมันเซตให้แบบ เรียบร้อยเลยค่ะ และคันนี้ค่ะแน่นอนค่ะกับโหมด อี วี ค่ะ ก็เป็นโหมดไฮบริดนะคะ ก็เลือกใช้ได้เลยนะ มันก็จะเป็นชาร์จไฟเข้าไปในตัวเอง มันก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แล้วค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ แต่ทุกคนดูดิ รถปี สิบสี่ แต่สภาพยังสวยกริบอยู่เลย มาพร้อมกับ Cruise Control มาให้แล้วค่ะ และที่สำคัญนี่เลยปุ๊บ กดปั๊บเห็นไหมนี่ทุกคนดูดิ เห็นไหมมีโบบอกแล้วว่ามันมีกล้องบริเวณนะคะด้านซ้ายมือ เพราะฉะนั้นผู้หญิงอย่างเราที่รู้สึกว่ารถ body มันใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วอันมันอาจจะทำให้เรารู้สึกขับยากนะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแหมไม่ค่อยมั่นใจเลยมองไม่เห็นเลยขับคนเดียวทำยังไงดีนี่มันมีกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วปิดแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็นะคะบริเวณในตรงนี้นะก็ touch screen แบบนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยมาพร้อมกับกล้องมองหลัง หรือไอโหมดเมื่อกี้ที่เราบอกว่ากล้องมองข้างเนี่ยเราจะกดนะคะเอาไว้ตลอดเลยก็ได้นะคะบริเวณหน้าปัดนะคะตรงบริเวณเปิดไฟหน้านะคะ ตรงนี้ก็ได้ หรือง่ายๆเลยแบบนี้นะ เปิดไฟเลี้ยวปั๊บ เปิดให้อัตโนมัติเลยเห็นปะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่แบบ perfect มาก แอร์ก็เป็น dual มาให้เรียบร้อยแล้วซ้ายขวาค่ะ คอนโซลลายไม้ของ Accord คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะทุกคนนะ เพราะคอนโซลเขาถึงจะเป็นลายไม้ก็จริงแต่ว่ามันเป็นลายไม้แบบสีเข้มนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ดูแก่ให้ดูอะไรนี่เลยค่ะสำหรับตัวเกียร์นะคะ ก็ตัว P ตัว R ตัว N หลายคนจะงงว่าเกียร์ B คืออะไรเนาะ เกียร์ B เนี่ยมันคือเกียร์ต่ำนั่นแหละค่ะทุกคนขานะ ถ้าในรุ่นรถที่แบบเป็น City หรือ Jazz หรืออะไรของ Honda เขาใช้เป็นเกียร์เกียร์ L หรือว่าเกียร์ Low แต่อันนี้เขามีเกียร์ B มาให้นะคะ ทุกคนค่ะ ม่านหลังไฟฟ้ากดปุ๊บนะคะใช้งานได้ปกติแบบนี้เลย หรือว่าเราจะแค่เข้าเกียร์ถอยหลังนะคะน้องก็จะเปิดเขาเรียกว่าอะไรปิดลงให้แบบอัตโนมัติ ถือว่าครบครันในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ทุกคนค่ะในราคาที่เอื้อมถึงและในยอดผ่อนที่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าไหมเผื่อว่าใครที่รู้สึกว่าอยากซื้อคันนี้แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่นั่งข้างหลัง แล้วลองมาดูกันว่าผู้สูงอายุที่แบบว่านั่งรถนานไม่ได้นะคะ หรือว่าแบบนั่งรถนานแล้วปวดขาปวดเข่าปวดอะไรแบบเนี้ยจะนั่งข้างหลังแล้วจะสบายขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะโบก็มาจำลองให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่มองว่าแล้วผู้โดยสารด้านหลังเราจะนั่งสบายหรือเปล่าเพราะโบเชื่อเลยว่าคนที่หารถที่มันเป็น D segment แบบ Accord Hybrid เนี่ยได้ทั้งเรื่องของออปชันที่เยอะความปลอดภัยที่เยอะนะคะ ได้ถึงในเรื่องของความสปอร์ตความหรูหราแล้วหลายคนเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงผู้โดยสารด้านหลังแน่นอน ว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนนั่งข้างหลังเองพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวแล้วเขาจะรู้สึกลำบากนั่งลำบากปวดแข้งปวดขาหรือเปล่า นี่เลยทุกคนดูดิคือพนักพิงตำแหน่งของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่ามันให้ความแบบสะดวกสบายมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญแอร์ช่องหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคนดูดินี่ปรึ๊บแบบนี้เลยค่ะทุกคนสามารถติดแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าเป็นรถครอบครัวเลยนี่ไฟนะคะเขาก็มีแยกซ้ายขวาให้นะคะรับประกันเลยว่าถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนเลยทุกคนค่ะ แล้วก็มีที่วางแขนให้นะคะโบก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างสูงอายุแล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเรื่องการปวดหลังนั่งรถนานๆไม่ได้ ซึ่งโบบอกเลยว่าพอโบมานั่งเนี่ยโบรู้เลยว่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่โบเนี่ยมานั่งตรงเนี้ยท่านจะไม่ได้รู้สึกเมื่อยเวลาเดินทางไกลๆแน่นอน หรือใครที่มีลูกเล็กติดคาร์ซีทในพนักพิงที่มีการเอนให้แบบเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าติดคาร์ซีทได้ในทุกๆรูปแบบแล้วก็สบายอย่างแน่นอนทุกคน เดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูจุดสำคัญในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองว่าเครื่องยนต์คันนี้มีน้ำมันรั่วไหลหรือเปล่า มีชนหนักมาไหมไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ค่ะของ Accord Hybrid คันนี้ค่ะทุกคนเชื่อเลยว่าถ้าเกิดภายในมันจะใหม่ขนาดไหนออปชันมันจะเยอะขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเครื่องยนต์มันพังรถมันมีชนหนักมาแน่นอนว่านั่นเป็นรถที่ไม่น่าซื้อแน่นอนค่ะ มาดูที่จุดแรกกันเลยค่ะทุกคนขาซูมไปที่ฝากระโปรงของรถคันนี้ สวยใสกริบกริบขนาดนี้นะคะ สีบางขนาดนี้ทุกคนนะคะ แน่นอนว่ารถคันนี้นะคะแทบไม่เคยแกะฝากระโปรงเลยทุกคนดูดินะคะ แล้วนี่เลยตามมาที่เบ้าโช้คค่ะนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆนะยังอยู่ครบๆสีบางๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิดูดิไล่ไล่ไล่ไปเลยนะไล่ไปเลยนะดูดิดูดูดูอันนี้คือความแบบความชัวร์ของรถคันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญทุกคนทุกคนจะสบายใจได้เลยนะเพราะเจ้า Accord Hybrid คันนี้ทุกคนซูมไปที่เครื่องยนต์ค่ะน็อตหน้าเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะทุกคนนะอันนี้คือจะดูง่ายเลยว่ารถคันนี้มันเคยแกะเครื่องมาหรือเปล่าค่ะ และคุณจะยิ่งสบายใจมากกว่านั้นค่ะ ถ้าคุณซื้อคันนี้กับเราราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เรามีการรับประกันให้ทุกคันเลยนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนเลยตัวเจอนะคะชนหนักน้ำท่วมเครื่องพังก่อนออกจากเราไป เรายินดีรับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกคนค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะเฉพาะคนที่ติดตามโบและดูคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะ หากวันนี้คุณกำลังมองหารถ D segment ที่ผ่อนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท อย่างเจ้า Accord Hybrid นะคะคันนี้ปี สอ องพันสิบสี่ ค่ะนะแน่นอนว่าคุณจะสบายใจอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นค่ะเพียงแค่คุณมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็แคปหน้าจอนี้มาหรือโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แล้วก็ตองแปดค่ะหรือจะเป็น ไลน์ แอดนะ แอด ไซน์ pcccar ก็ได้นะคะแล้วก็บอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้ค่ะรับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยค่ะเป็นเจ้าของ Accord Hybrid สองพันสิบสี่ คันนี้ค่ะนะคะกับโปรโมชั่นช่วยผ่อนสูงสุดนานสองปีเต็มและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะแน่นอนใครกำลังมองหารถไปเที่ยวปีใหม่ค่ะนะรับรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะคะเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่ก่อนนะแล้วค่อยมาผ่อนรถคันนี้กันหรือใครจะเลือกโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า แล้วแต่คุณสะดวกเลยนะคะและที่สำคัญค่ะวันนี้ต้องขอฝากไปด้วยนะสำหรับนะคะ Accord Hybrid คันนี้นะคะแล้วใครสนใจอย่าลืมนะคะรถดีๆแบบนี้รับประกันเลยว่านะคะช้าอดหมดแน่นอนสำหรับวันนี้โบแล้วก็เจ้า Accord Hybrid คันนี้ต้องขอตัวลาก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะหรือใครที่อยากจะให้รีวิวรถคันไหนอยากหารถประเภทไหนเนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I ain't never letting go. I'm like, hey, what's up?